สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการของกระจกไฟฟ้ารถยนต์ Dmax allnew ปี 2015 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาดูปัญหากระจกไฟฟ้ารถยนต์ Isuzu Dmax allnew Cab นะครับ รุ่นปี 2015 นะครับ ดูกระจกฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งประตูคนขับนะครับ ขึ้นได้ ลงได้ครับ มาดูประตูซ้ายนะครับ ประตูซ้ายขึ้น ผมกด control ที่นี่นะ ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ กดลงไม่มีปฏิกิริยาอะไรกดขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ ปัญหานี้เกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปเช็คฝั่งนู้นก่อนว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมากดฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้กระจกมันลงอยู่นะ กดขึ้น กดขึ้นได้ ขึ้นได้ อ่ะ กดลงดิ กดลงได้ ขึ้นได้ เอาอาการแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่ตัว control ที่ฝั่งประตูคนขับได้ เราตัดปัญหาก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไม่เป็นอะไรนะ ต่อมาเราจะมาเช็คไฟนะครับ มาเช็คไฟ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ไม่สามารถ control ได้นะครับ แต่ฝั่งประตูซ้ายสามารถกดขึ้นลงได้ปกตินะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวนี้นะครับ แล้วกดลงเนี่ยมันลงไหม กดลงได้นะครับ กดลงได้ ดูกดลงนะ กดตัวนี้นะ ไม่กดลง มันจะกดตัวนี้นะ ดูฝั่งนู้น ลงได้ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสวิตช์ตัวนี้นะ เช็คสวิตช์ตัวนี้ เช็คสวิตช์ตัวนี้ว่า สัญญาณนะครับ สัญญาณตัวนี้นะครับ สัญญาณที่ ส่งไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือ เป็นสัญญาณ ขาขึ้นไม่ทำงานนะครับ ขาขึ้นก็คือเป็นตัวนี้นะครับ น้ำตาลคาดดำตัวนี้ ว่า ไฟ มันจ่ายไปหรือเปล่า ว่าสัญญาณมันไปหรือเปล่านะครับ เส้นสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ น้ำตาลเขียวก็คือสัญญาณ ขาลง กระจกขาลงฝั่งประตูซ้ายนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ก็คือสัญญาณไฟนะครับ ก็คือจะเป็น สายกาวสายลบนั่นเอง พอมีสัญญาณสั่งนะครับ มันจะเป็นบวกทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองกดอีกครั้งนะมันขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เดี๋ยวมาเช็คไฟกัน อันดับแรก ใช้ไขควงเช็คไฟ ผมจะใช้ไขควงเช็คไฟ 12 โวลต์นะครับ ในการเช็ค ปลายเส้นหนึ่งจับกาวไว้นะครับ จับกาวไว้เหมือนเดิม ปลายสาย ปัญหาก็คือฝั่ง สวิตช์ฝั่งประตูคนขับนะครับ มันกดแล้วมันไม่ขึ้น แต่ฝั่งซ้ายมันขึ้นลงได้ เส้นนี้นะครับที่ผมบอกก็คือเส้นสีน้ำตาลดำ ก็คือสัญญาณขาขึ้นนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ปกติมันจะเป็นลบนะ พอกดมันจะเป็นบวกดูนะ เดี๋ยวอันดับแรกเราเช็คไฟ AG ก่อน ก็คือไฟ 12 โวลต์มาหรือเปล่าครับ โอเค เห็นไหม โอเคนะ ขึ้น จิ้มไปให้โดนขั้วนะครับ แล้วกดขึ้นนะ กดขึ้นตัวนี้ กดผิดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหม ดูผมจะกดขาลงนะ กดขาลง เห็นไหมขาลงมีนะครับ เห็นไหม อย่าเข้าไปลึกนะ เห็นไหมครับ ขาลงมีไฟ มาดูขาขึ้น ขาขึ้น ขาขึ้นไม่มีไฟนะครับ เห็นไหมนี่ผมกดสวิตช์ขึ้นอยู่นะ ฝั่งประตูซ้ายมันไม่มีไฟมา เนี่ย แสดงว่า สวิตช์ ตัวนี้นะครับ ติด แสดงว่าหน้าคอนแทคมันติดกัน ดูผมจะวัด เส้นนี้สองเส้นนี้นะ รอบ กดสวิตช์ฝั่งซ้ายนะครับ ประตูซ้าย ไม่ทำงาน ดูขาลงนะครับ ขาลงประตูซ้ายนะครับ เห็นไหม ขึ้นเห็นไหม โอเคนะครับ สรุปว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ ตัวนี้ต้องแกะสวิตช์ออกมาดูนะครับ ต้องแกะสวิตช์ออกมาดู ว่ามันเกิดจากอะไร ถ้า มัน ซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับ มาดูกัน ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสวิตช์ใหม่นะครับ สวิตช์ใหม่ เสียบนะครับ ก่อนเสียบปิดสวิตช์กุญแจก่อน ปิดสวิตช์กุญแจใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คนะ ตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์ตัวใหม่แล้วนะครับ มาดู มาเช็คไฟก่อนนะครับ เช็ค IG ก่อนอันดับแรกเราต้องเช็คไฟ 12 โวลต์ก่อน โอเคมานะครับ มาดู ขาขึ้นนะครับ กด สวิตช์ฝั่งซ้ายนะครับ ให้ประตูซ้ายทำงานนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมไฟมาแล้วเห็นไหมมันขึ้นแล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอเค ดูขาลงใหม่อีกรอบ เห็นไหมมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมจะกดฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ขึ้น ตอนนี้ประตูกระจกมันลงอยู่นะ ขึ้น เห็นไหมขึ้นแล้วนะครับ กดลง ลง ขึ้น เดี๋ยวเราไป control ฝั่งนู้นดู เดี๋ยวเราจะมา control ฝั่งนี้ดูนะ กดลง กดขึ้น นี่ได้แล้วนะครับ แสดงว่าเป็นที่สวิตช์กระจกนะครับ เป็นที่สวิตช์ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ ที่น่าจะสวิตช์เสียนะครับ เพราะว่าสายกาวมันไม่ส่งสัญญาณเป็นบวกมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการบำรุงรักษารถยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ